กระเทียมนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างน่าทึ่ง แต่ประโยชน์เหล่านี้จะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อมีการเตรียมและใช้กระเทียมอย่างถูกวิธีเท่านั้น เมื่อผมศึกษาเชิงลึกเกี่ยวกับการใช้กระเทียมเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ ผมพบว่าหลายคนใช้กระเทียมผิดวิธีทำให้พวกเขาได้รับประโยชน์จากกระเทียมเพียงประมาณ 10 ถึง 20% ของสิ่งที่ควรจะได้รับ ดังนั้นวันนี้ผมจะอธิบายชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณดื่มน้ำกระเทียมทุกวันเป็นเวลา 30 วัน เราจะพิจารณาทั้งประโยชน์และวิธีเตรียมกระเทียมที่ถูกต้อง เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากอาหารธรรมชาติที่ทรงพลังชนิดนี้ กระเทียมเป็นที่รู้จักมาอย่างยาวนานว่าเป็นอาหารที่มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัสอย่างโดดเด่น นอกจากนี้งานวิจัยหลายชิ้นยังระบุว่ากระเทียมสามารถลดการอักเสบ ส่งเสริมสุขภาพหัวใจ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างรอบด้าน อย่างไรก็ตามประโยชน์สำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เต็มที่ก็ต่อเมื่อมีการเตรียมกระเทียมอย่างถูกวิธีเท่านั้น กระเทียมเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทรงพลังที่สุดตามธรรมชาติ กระเทียมสามารถทำลายเชื้อแบคทีเรียได้หลายชนิด รวมถึงเชื้อที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะ เช่น E. coli และ MRSA นอกจากนี้กระเทียมยังมีฤทธิ์ต้านเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเชื้อรากลุ่มแคนดิดา ซึ่งมักเป็นสาเหตุของปัญหาทางเดินอาหารและการอ่อนแอของระบบภูมิคุ้มกัน ไม่เพียงเท่านั้น กระเทียมยังมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อไวรัส ช่วยต่อสู้กับไวรัสที่ก่อให้เกิดไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ การติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ และไวรัสเริมบางชนิด อีกทั้งกระเทียมยังช่วยให้ร่างกายต้านทานปรสิตได้ดีขึ้น ส่งเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร และช่วยเพิ่มความแข็งแรงของภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ มีงานวิจัยจำนวนมากยืนยันว่ากระเทียมมีบทบาทสำคัญในการช่วยลดความดันโลหิต ผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่ากระเทียมสามารถลดความดันโลหิตซิสโตลิกได้ 7 ถึง 16 จุด และลดความดันไดแอสโตลิกได้ 5 ถึง 9 จุด ซึ่งเป็นระดับการลดที่ใกล้เคียงกับยาลดความดันบางชนิด แต่ปราศจากผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยจากยา นอกจากการลดความดันแล้วกระเทียมยังช่วยลดความแข็งตัวของหลอดเลือด เมื่อหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นมากขึ้น การไหลเวียนของเลือดจะดีขึ้น และหัวใจไม่ต้องทำงานหนัก กระเทียมยังช่วยเพิ่มการสร้างไนตริกออกไซด์ซึ่งทำให้หลอดเลือดขยายตัวและคงความยืดหยุ่นไว้ได้ สิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ เพราะความแข็งของหลอดเลือดเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคหัวใจ กระเทียมยังมีฤทธิ์ช่วยลดการก่อตัวของเกล็ดเลือด ซึ่งช่วยลดโอกาสการเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือด ลิ่มเลือดเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจวาย ดังนั้น การรับประทานกระเทียมอย่างสม่ำเสมอจึงช่วยส่งเสริมการไหลเวียนเลือด และช่วยปกป้องระบบหัวใจและหลอดเลือดตามธรรมชาติ นอกจากนี้กระเทียมยังช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่โรคเบาหวานประเภทที่ 2 การบริโภค กระเทียมเป็นประจำสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ระดับอินซูลิน และค่าดัชนีโฮมาเอีย ซึ่งใช้วัดระดับความดื้อต่ออินซูลิน ของร่างกาย กระเทียมยังช่วยลดไขมันช่องท้อง ลดรอบเอว และปรับปรุงระดับไขมันในเลือด ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีภาวะไขมันพอกตับ มีงานวิจัยพบว่ากระเทียมสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลรวม และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง LDL ซึ่งมักถูกเรียกว่าคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี อย่างไรก็ตามควรทำความเข้าใจว่า LDL จะเป็นอันตรายก็ต่อเมื่อเกิดการออกซิเดชันเท่านั้น และกระเทียมมีความสามารถอย่างมากในการลด LDL ที่ถูกออกซิไดซ์จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด กระเทียมยังช่วยลดการอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับโรคเรื้อรังหลายชนิด งานวิจัยหลากหลายแสดงให้เห็นว่ากระเทียมสามารถลดสัญญาณของการอักเสบและลดภาวะเครียดออกซิเดชันในร่างกายได้ ช่วยปกป้องเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆ จากความเสียหายระยะยาว กระเทียมมีพรีไบโอติกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฟรุกแทน ซึ่งเป็นอาหารชั้นดีสำหรับแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้ เมื่อแบคทีเรียดีได้รับสารอาหารเพียงพอระบบย่อยอาหารจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การดูดซึมสารอาหารดีขึ้น และระบบภูมิคุ้มกันก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามกระเทียมอาจก่อให้เกิดปฏิกิริยาที่แตกต่างกันไปตามสภาพจุลชีพในลำไส้ของแต่ละคนสำหรับคนส่วนใหญ่กระเทียมช่วยปรับสมดุลลำไส้และทำให้การย่อยอาหารดีขึ้น แต่สำหรับบางคนโดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะซีโบหรือไวต่ออาหารกลุ่ม FODMAP กระเทียมอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือไม่สบายท้องได้ เนื่องจากแบคทีเรียบางชนิดสามารถย่อยสลายสารประกอบกำมะถันในกระเทียมทำให้เกิดก๊าซและก่อให้เกิดความอึดอัดในช่องท้อง กระเทียมมีสารประกอบกำมะถันจำนวนมาก ซึ่งมีบทบาทสำคัญในกระบวนการล้างพิษของตับ โดยเฉพาะในขั้นตอนที่ 2 ของการล้างพิษ ขั้นตอนนี้เป็นช่วงที่ตับจะเชื่อมต่อสารพิษกับโมเลกุลอื่น เพื่อให้สามารถขับออกจากร่างกายได้อย่างปลอดภัย เมื่อร่างกายได้รับสารประกอบกำมะถันจากกระเทียมเพียงพอ กระบวนการล้างพิษของตับก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้กระเทียมยังช่วยเพิ่มระดับกลูตาไทโอน ซึ่งเป็นหนึ่งในสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุดของร่างกาย กลูตาไทโอนช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่เกิดจากภาวะเครียดออกซิเดชันและช่วยให้ตับกำจัดสารพิษได้ดีขึ้น ส่งผลให้ร่างกายสามารถต้านทานอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ และป้องกันความเสียหายในเนื้อเยื่อระยะยาว อะลิซินเป็นสารสำคัญที่ทรงพลังที่สุดในกระเทียม และน่าสนใจตรงที่กระเทียมสดไม่ได้มีอะลิซินอยู่ในตัวมันเอง อะลิซินจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อกลีบกระเทียมถูกบดหรือทุบให้แตกทำให้เกิดปฏิกิริยาระหว่างสาร2ชนิด คืออะลีน และเอนไซม์อะลีเนส เมื่อทั้งสองชนิดสัมผัสกับออกซิเจนอะลิซินจึงจะถูกสร้างขึ้น แต่อะลิซินเป็นสารที่ไม่คงตัวอย่างมาก มันจะเริ่มสลายตัวทันทีหลังจากถูกสร้างขึ้น และเปลี่ยนไปเป็นสารอื่นๆ เช่น DAS แดตส์และเอโจยเน่นะฮะซึ่งแต่ละชนิดก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพเช่นกัน แต่ไม่มีชนิดใดที่มีฤทธิ์แรงเท่ากับอะลิซินในรูปแบบดั้งเดิม ดังนั้นหากต้องการได้รับประโยชน์สูงสุดจากฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัสของกระเทียม คุณจำเป็นต้องเตรียมกระเทียมให้ถูกต้อง เพื่อให้เกิดอะลิซิน และใช้ในช่วงเวลาที่มันยังคงออกฤทธิ์อยู่ เพื่อให้อะลิซินถูกสร้างขึ้นในปริมาณสูงที่สุด กระเทียมจำเป็นต้องสัมผัสกับออกซิเจนหลังจากถูกบด นี่เป็นเงื่อนไขสำคัญของปฏิกิริยาการสร้างอะลิซิน เมื่อคุณบดกระเทียมแล้วควรปล่อยให้กระเทียมสัมผัสอากาศประมาณ 7-10 นาที ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ระดับอะลิซินสูงที่สุด อะลิซินถูกทำลายได้ง่ายด้วยความร้อนเมื่อกระเทียมถูกปรุงในอุณหภูมิสูงกว่า 60 องศาเซลเซียส อะลิซินส่วนใหญ่จะสลายตัว ดังนั้นหากต้องการได้รับประโยชน์จากอะลิซินอย่างเต็มที่ คุณไม่ควรปรุงกระเทียมทันทีหลังจากบด แต่ควรปล่อยให้พักไว้ก่อนใช้งาน น้ำและเนออนสามารถช่วยทำให้อะลิซินคงตัวได้นานขึ้นเล็กน้อยทำให้สารนี้คงประสิทธิภาพได้มากขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ เมื่อรับประทาน หากต้องการได้รับประโยชน์จากกระเทียมอย่างเต็มที่ คุณจำเป็นต้องเตรียมกระเทียมให้ถูกต้อง สิ่งสำคัญที่สุดคือการบดกระเทียมให้ละเอียด เครื่องบดกระเทียมจะช่วยทำลายผนังเซลล์ของกระเทียมได้อย่างสมบูรณ์ทำให้เกิดปฏิกิริยาสร้างอะลิซินได้มากที่สุด หากคุณเพียงแค่หั่นหรือสับ กระเทียมจะไม่แตกตัวเพียงพอ ทำให้อะลิซินเกิดขึ้นในปริมาณที่น้อยลงมาก ควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์กระเทียมที่ผ่านการแปรรูป เช่น เนยกระเทียม หรือกระเทียมสับบรรจุขวด เพราะแทบไม่เหลืออะลิซินอยู่เลย นอกจากนี้เมื่อกระเทียมถูกปรุงสุก โดยเฉพาะที่อุณหภูมิสูง อะลิซินส่วนใหญ่จะถูกทำลาย ทำให้ประโยชน์ของกระเทียมลดลงอย่างมาก ในการทำน้ำกระเทียมอย่างถูกต้อง ควรใช้กลีบกระเทียม 1-2 กลีบที่ถูกบดจนละเอียด หลังจากบดแล้ว ควรปล่อยให้กระเทียมสัมผัสกับอากาศเป็นเวลา 7-10 นาที เพื่อให้อะลิซินถูกสร้างขึ้นอย่างเต็มที่ เมื่ออะลิซินเกิดขึ้นแล้ว คุณสามารถผสมกระเทียมกับน้ำเย็นหรือน้ำอุ่นเล็กน้อยได้ โดยควรหลีกเลี่ยงน้ำร้อน เพราะความร้อนจะทำลายอะลิซิน คุณสามารถกรองเอากากกระเทียมออกได้ หากต้องการหรือดื่มพร้อมกากหากระบบย่อยอาหารของคุณรับได้ดี บางคนอาจเติมน้ำมะนาวเล็กน้อยเพื่อให้ดื่มง่ายขึ้น เวลาที่เหมาะสมที่สุดในการดื่มคือภายใน 30-45 นาที หลังจากผสมเสร็จเพื่อให้มั่นใจว่าอะลิซินยังคงออกฤทธิ์เต็มที่ หากคุณดื่มน้ำกระเทียมเป็นประจำตลอดระยะเวลา 30 วัน คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในร่างกาย การไหลเวียนเลือดดีขึ้นทำให้มือเท้าอุ่นขึ้น และลดความรู้สึกชาเย็นสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ระดับความดันอาจลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้อง พึ่งยาช่วย หลายคนยังรู้สึกว่าระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจุลชีพในลำไส้ของแต่ละคน กระเทียมอาจช่วยลดอาการท้องอืด เพิ่มการขับถ่าย และช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ผู้ที่มักมีอาการคัดจมูก ไซนัสอักเสบ หรือมีกลิ่นปาก มักสังเกตว่าการหายใจโล่งขึ้น เนื่องจากฤทธิ์ต้านเชื้อโรค และทำความสะอาดทางเดินหายใจของกระเทียม นอกจากนี้ ระดับพลังงานและความชัดเจนทางความคิดก็มักดีขึ้น ระดับน้ำตาล อินซูลิน และไตรกลีเซอไรด์มีแนวโน้มลดลง โดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะน้ำตาลผิดปกติ หรือดื้ออินซูลิน ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น ช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับโรคต่างๆ ได้ดีขึ้นใน ช่วงฤดูไข้หวัด หนึ่งในประโยชน์ที่เห็นได้ชัดของการดื่มน้ำกระเทียมเป็นประจำ คือความสามารถในการลดการอักเสบทั่วร่างกาย การอักเสบเรื้อรังเป็นจุดเริ่มต้นของโรคต่างๆ มากมาย รวมถึงอาการปวดข้อ ข้อตึง และการเสื่อมของเนื้อเยื่อ กระเทียม ซึ่งอุดมไปด้วยสารประกอบกำมะถัน และมีอิทธิต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้น สามารถช่วยลดสัญญาณการอักเสบเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลายคนพบว่าหลังจากดื่มน้ำกระเทียมติดต่อกันเพียงไม่นาน อาการปวดข้อและความตึงข้อลดลง การเคลื่อนไหวในตอนเช้าดีขึ้น นี่เป็นเพราะกระเทียมช่วยลดภาวะเครียดออกซิเดชันในเนื้อเยื่อ และสนับสนุนกระบวนการฟื้นฟูตามธรรมชาติของร่างกาย เมื่อการอักเสบลดลง ข้อต่างๆจึงได้รับการปกป้องดีขึ้น และความเสี่ยงต่อการเสื่อมเรื้อรังก็ลดลง ประโยชน์สำคัญอีกประการหนึ่งจากการดื่มน้ำกระเทียมเป็นระยะเวลานาน คือผลของมันต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด งานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่ากระเทียมช่วยลดความเสียหายในเซลล์บุหนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นชั้นสำคัญที่ควบคุมการไหลเวียนของเลือด และความยืดหยุ่นของหลอดเลือดนะฮะ เมื่อเซลล์บุหนังหลอดเลือดแข็งแรงเลือดจะไหลเวียนได้ดี ความดันโลหิตจึงมีแนวโน้มคงที่ขึ้น และหลอดเลือดจะยืดหยุ่นได้มากกว่าเดิม กระเทียมยังช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นไขมันในเลือดที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดแข็งตัว เมื่อรวมกับความสามารถในการลด LDL ที่ถูกออกซิไดซ์ซึ่งได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ กระเทียมจึงช่วยชะลอการเสื่อมของหลอดเลือดอย่างเป็นธรรมชาติสำหรับผู้สูงอายุ นี่คือประโยชน์ที่สำคัญมาก เพราะหลอดเลือดที่เสื่อมสภาพมักเป็นจุดเริ่มต้นของโรคหัวใจ หัวใจขาดเลือด และโรคหลอดเลือดสมอง นอกจากนี้กระเทียมยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดในเส้นเลือดฝอย ทำให้การลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารไปยังเนื้อเยื่อต่างๆ ดีขึ้น หลายคนสังเกตว่าหลังจากดื่มน้ำกระเทียมต่อเนื่อง มือเท้าไม่เย็นง่ายเหมือนเดิม การฟื้นตัวของร่างกายหลังการเจ็บป่วย หรือการใช้งานร่างกายจึงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้น้ำกระเทียมจะมีประโยชน์มาก แต่ก็มีข้อควรระวังบางประการเพื่อให้ดื่มได้อย่างปลอดภัยและเกิดผลดีที่สุด ประเด็นแรกคือเรื่องลำไส้ หากคุณเป็นคนที่มีจุลชีพในลำไส้ไวต่อการกระตุ้น โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะไซโบ หรือแพ้อาหารกลุ่ม FODMAP ควรเริ่มดื่มในปริมาณน้อย เช่น ครึ่งกลีบก่อน และค่อยๆ เพิ่มปริมาณเมื่อร่างกายเริ่มปรับตัวได้ อีกข้อหนึ่งคือ ไม่ควรดื่มน้ำกระเทียมขณะท้องว่าง หากคุณเป็นคนที่กระเพาะอาหารไวต่อการระคายเคือง บางคนอาจรู้สึกแสบร้อนหรือไม่สบายเล็กน้อยหลังดื่ม ซึ่งมักหายไปเมื่อดื่มต่อเนื่อง แต่ถ้าอาการรุนแรงควรลดปริมาณลงหรือดื่มหลังอาหาร สุดท้ายนี้น้ำกระเทียมไม่ควรถูกใช้แทนยาที่แพทย์สั่ง สำหรับผู้ที่กำลังใช้ยาละลายลิ่มเลือดหรือยาควบคุมความดัน ควรปรึกษาแพทย์ก่อนดื่มน้ำกระเทียมเป็นประจำ เพราะกระเทียมอาจเสริมฤทธิ์ของยาเหล่านี้ได้ ประโยชน์สำคัญอีกประการหนึ่งของน้ำกระเทียม ซึ่งมักไม่ค่อยถูกพูดถึง คือ ผลดีต่อสุขภาพสมอง สารต้านอนุมูลอิสระในกระเทียม เช่นอะลิซิน และสารที่เปลี่ยนรูปจากมัน สามารถปกป้องเซลล์ประสาทจากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของความจำเสื่อมและการเสื่อมของสมองตามอายุ กระเทียมยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังสมอง เนื่องจากสามารถขยายหลอดเลือดและลดความหนืดของเลือด เมื่อเซลล์สมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารมากขึ้น การทำงานของสมองจึงดีขึ้น ส่งผลให้ความจำ การจดจ่อ และการตอบสนองทางความคิด มีประสิทธิภาพมากขึ้น งานวิจัยบางชิ้นยังพบว่ากระเทียมอาจช่วยลดระดับเบต้าอะไมลอยด์ซึ่งเป็นโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับโรคสมองเสื่อม แม้ว่ากระเทียมจะไม่ใช่ยารักษาโรค แต่การบริโภคอย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อการทำงานของสมอง โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ กระเทียมถูกใช้เป็นสมุนไพร ช่วยระบบทางเดินหายใจมาเป็นเวลานาน เมื่อดื่มน้ำกระเทียมอย่างต่อเนื่องฤทธิ์ต้านเชื้อ แบคทีเรีย และไวรัสของอะลิซินจะช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน เช่น ไข้หวัด หวัดคัดจมูก ไอจากการอักเสบของลำคอ และไซนัสอักเสบ กระเทียมยังช่วยทำให้เสมหะและของเหลวในระบบทางเดินหายใจเจือจางลง ทำให้หายใจได้สะดวกขึ้น โดยเฉพาะในผู้ที่มักมีอาการคัดจมูก หรือไซนัสอักเสบเป็นประจำ หลายคนรายงานว่าการหายใจดีขึ้น นอนหลับลึกขึ้น และการไอในตอนเช้าลดลงหลังดื่มน้ำกระเทียมต่อเนื่อง ที่สำคัญกว่านั้น น้ำกระเทียมไม่เพียงช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแบบชั่วคราว แต่ยังช่วยกระตุ้นการฟื้นฟูของเซลล์ภูมิคุ้มกัน เช่น เซลล์ NK และแมคโครฟาจ ทำให้ร่างกายมีความสามารถในการป้องกันโรคได้ดีขึ้นในระยะยาว หากคุณรู้สึกว่าประโยชน์เหล่านี้ช่วยเปิดแนวทางใหม่ในการดูแลสุขภาพของคุณ ผมขอแนะนำให้ลองทำ challenge ดื่มน้ำกระเทียม 30 วัน และสังเกตดูว่าร่างกายของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในแต่ละสัปดาห์ พร้อมทั้งบันทึกความรู้สึกและอาการที่ดีขึ้นที่คุณสัมผัสได้ แม้ว่าร่างกายของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่คนส่วนใหญ่มักสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนภายในเวลาไม่นาน หากคุณตัดสินใจลองทำอย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์ของคุณไว้ในส่วนคอมเมนต์ด้านล่าง และเพื่อให้คุณสามารถเดินหน้าดูแลสุขภาพด้วยแนวทางที่ถูกต้อง ผมอยากให้คุณชมวิดีโอต่อไปที่ผมได้เลือกไว้ให้ ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจการทำงานของร่างกาย และวิธีเสริมสร้างสุขภาพแบบธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชม